สวัสดีครับ พบกับ Dreamcraft Channel ผมณบอยอาตมาทิตินรเศรษฐ์เลกุล วันนี้ Dreamcraft Channel ออกจะแปลกๆนิดนึง เพราะว่าเป็นการพาทัวร์นอกสถานที่กับร้านโมเดลในตำนานหนึ่งร้านที่คนเล่นโมเดลทุกคนน่าจะรู้จักนะครับ นั่นคือ Model World Model World ถือว่าเป็นร้านในตำนานของกรุงเทพนะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็รู้จักร้านนี้ตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ ตั้งแต่หัวยังไม่ไม่ถึงยาวนะครับ ร้านนี้อยู่มาคู่กับโมเดลเลอร์ชาวไทยมานานแสนนานนะครับ ด้านในมีอะไรมั่ง วันนี้เราพาไปดูกันไปกันครับ ครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านแล้วมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยมุมนี้นะครับ กับโมเดลเครื่องบินหนึ่งต่อสี่สิบแปดนะครับ เป็นผนังเลย ใครชอบรุ่นไหน ยี่ห้อไหนนะครับ มา Model World รับรองไม่ผิดหวังนะครับ ที่อย่างที่บอกนะครับ ยี่ห้อของที่เนี่ยหลากหลายมาก แทบจะครบทุกยี่ห้อที่เป็นโมเดลมาจำหน่ายในบ้านเรานะครับมาดูตัวเด็ดๆ นี่ตัวนี้ผมว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะ ซูห้าสิบเจ็ดนะครับ ใครดู Top Gun สองมันรู้จักตัวนี้ก็แย่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเซวด้าในสเกลหนึ่งต่อเจ็ดสิบสองนะครับ ตัวนี้ Canada Airlines ตัวนี้เป็นเครื่องบินน้ำที่สามารถไว้ดับไฟป่าได้นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็เป็นด้านบนสำหรับคอยี่ห้อแทมพิเตอร์นะครับ ที่เราเรียกเล่นๆกันว่ายี่ห้อแต่นะครับอ่า Kinetic นะครับ นี่มาจาก Dreamcraft เนาะแล้วก็ยี่ห้ออื่นๆเยอะแยะนะครับ ถัดมาเป็นกลุ่มรถถังนะครับ ด้านล่างนะ กลุ่มรถถังนะครับ ใครหาตัวรัสเซียนะครับ ที เก้าสิบ นะครับ ผมไม่บอกไม่ไม่ต้องบอกคุณภาพนะ ยี่ห้อนี้สุดยอดนะครับ ที เจ็ดสิบสอง นะครับ หรือแม้แต่ย้อนไปยุคในสงครามโลกนะครับ ที สามสิบสี่ นะครับ ตัวติดปืนแปดห้านะครับ แล้วก็ตัวไทยพลาดไม่ได้เลยไซเกอร์นะครับ เอามาทำตัวไทยนะครับไซเกอร์ร้านนี้บอกเลยมีถึงให้เลือกคุณเลยเนี่ย ครบทุกตัว ตัวแรกที่ในมือผมเนี่ยคือตัวตัว command นะครับ ตัวตัวตัวบัญชาการ ตัวติดผานติดผานทำลายทุ่นระเบิด นะครับมาที่นี่ไม่ผิดหวังนะครับแล้วใครอยากจะแปลงเป็นตัวไทยที่นี่อุปกรณ์แปลงเป็นตัวไทยด้วยนะครับรับรองมาโมเดลได้เลยไม่ผิดหวัง รถจีนตัวนี้ประจำการในไทยนะ นะครับ ก็มีส่วนใครบอกแล้วว่าใครอยากแปลงเป็นตัวไทยเนี่ยก็มาปรึกษาที่นี่ นะครับถัดมาด้านบน ด้านบนเห็นด้านข้างผมไหมข้างบนผมบอกเลยว่าร้านนี้ไม่ผิดหวังกับคนที่ชอบสเกลใหญ่ๆนะครับพวกเรือสเกลหนึ่งต่อสองร้อย หนึ่งต่อสามร้อยห้าสิบนะครับ นะตัวเด็ดๆเนี่ยแนะนำนี่ไททานิก นะครับไททานิกหนึ่งต่อสองร้อยนะครับ อ่า ตัวเนี้ย มีชุดแต่งมาให้นะ มีชุดแต่งแยกขายมาต่างหากด้วยสำหรับที่นี่นะครับ ลำใหญ่ๆฮอร์เนตนะครับ ใครไปทำตัวดูลิตเติ้ลนะครับ แล้วก็เครื่องบินสเกลใหญ่ๆพวกหนึ่งต่อสามสิบสอง นะครับใครต้องการรับรองมาที่นี่ไม่ผิดหวัง สำหรับน้องๆที่เริ่มเล่นนะครับทุนทรัพย์ไม่สูงพวก โมเดลที่ผลิตจากเมืองจีนอย่างเงี้ย เริ่มต้น เอ็ม หกสิบ เอ สาม ตัวไทยด้วยนะกล่องนี้ สี่ร้อยสี่สิบบาทนะครับเหมาะสำหรับน้องๆที่เริ่มต้นมาที่นี่ก็ไม่ผิดหวังไม่ต้องไม่ต้องบอกอุ้ยต้องมีเงินเยอะแยะถึงจะทำได้น้องเริ่มต้นมาที่นี่ได้เลยแล้วก็ปรึกษา ในร้านได้รับรองไม่ผิดหวังนะครับด้านหลัง นะครับ กลุ่มโมเดลเรือ นะครับพวกนี้ก็สเกลพวกสเกลเจ็ดร้อยสเกลสามร้อยห้าสิบบางกล่องนะครับ นี่แลงเล่แลงเล่นะครับเรือบรรทุกเครื่องบินลำแรกของโลกนะครับ ซี วี สิบเจ็ด ตัวนี้ ชานตงนะครับ มีทั้งของแทมพิวเตอร์ทั้งของเม้งเลย นะครับใครหาไม่ได้ นี่มามาที่นี่ได้เรืออเมริกานะครับ กลุ่มมิสซูรีนะครับชั้นมิสซูรี ชั้นไอโอวานะครับ เรือมิสซูรีนะครับ แล้ว สำหรับ ท่านที่ชอบเรือบรรทุกเครื่องบินแล้วต้องการ เครื่องบินเสริมนี่อยู่ด้านนี้เลยนะครับไม่รู้กล้องเห็นไหม นะครับ ชุดเสริมของเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับพวกเครื่องบินที่อยู่บนบนเรือ ถ้าในกล่องให้มาไม่พอเนี่ยไม่สะใจเนี่ย มาซื้อชุดนี้เพิ่มได้เลยนะครับชุดแต่งนะครับ ด้านบนเป็นลำกล้อง นะครับ อันนี้ลำกล้องของแล้วก็ใบพัดของเรือหนึ่งต่อสองร้อยนะครับ มาต่อกันจากตรงนี้ครับสำหรับสาย Tamiya นะครับหนึ่งต่อสามร้อยสามสิบห้านะครับ มีให้คุณเลือกเยอะแยะมากมาย ด้านบนที่น่าสนใจมากเลยแอนโทนอฟนะครับแอนสองสองห้านะครับ หนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่เครื่องบินที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ มาหาที่นี่ได้นะครับ ด้านล่างนะครับ หนึ่งต่อสามสิบห้าของทาคอมนะครับ โมยี่ห้อทาคอมไม่ต้องพูดเลยว่ามันดีแค่ไหนนะครับ ผมว่า ผมว่าชาวชาว military ทุกคนอยากได้แน่นอน ด้านขวา ด้านขวาของร้านนะ แต่ด้านซ้ายของผม นะครับ ตรงนี้เป็นเครื่องบินหนึ่งต่อเจ็ดสิบสองนะครับ เป็นตัวใหม่ๆที่ทาง Model World นำเข้ามานะครับ ใครตามหานี่ Alpha Jet นะครับหนึ่งต่อเจ็ดสิบสอง มาที่นี่ได้เลยนะครับ Alpha Jet เราอยู่เชียงใหม่เนาะ อ้อขอโทษ Alpha Jet อยู่อุดร <laughs> นะครับ ตัวไทยมี นะครับ เรือสินค้านะครับหนึ่งต่อเจ็ดร้อย กล่องเบ้อเร่อเลยหนึ่งต่อเจ็ดร้อยนะ แต่ดูกล่องแล้วก่อนนะครับเรือสินค้าค่อนข้างจะเป็นโมที่หาตามหาซื้อกันยากนะ ว่าที่เนี่ยมีนะครับ ใครคอเครื่องบิน ลำเลียง สี่ร้อยสามสิบ นะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งต่อเจ็ดสิบสอง นะเอามาทำตัวไทยได้ เดี๋ยวตัวนี้เป็นตัว เอ ซี ก็คือตัวกันชิปนะครับ มามุมต่อไปด้านในนะครับ เดี๋ยวตามมาครับ มาโซนด้านในกัน โซนนี้จะเป็นว่าด้วยเรื่องอุปกรณ์นะครับ ดูด้านขวาก่อนนะครับสำหรับโมเดลหนึ่งต่อเจ็ดสิบสอง เครื่องบินนะครับ ด้านล่างคอ figure หนึ่งต่อสามสิบห้านะครับ อุปกรณ์เยอะมาก นะครับ สำหรับน้องๆที่ชอบเล่นสเกลหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ร้านนี้ มีให้คุณเลือกเยอะมากเลยนะครับ นี่มีตัวนี้น่าสนใจตัวนี้ ตัวนี้ถูกใจผมมากเลย นะครับ ที ยี่สิบแปด เฮลเลอร์นะครับ หนึ่งในโมในตำนานเลยนะ หากันแบบไม่รู้จะหากันยังไง นะครับ ที่นี่มี นะครับ เข้ามาด้านใน ชุดแต่ง ตะกั่วนะครับ ชุดแต่งตะกั่วเนี่ยต้องบอกเลยว่า ในเมืองไทยค่อนข้างจะหายากและไม่มีใครนำเข้ามาเลยนะครับ มาที่นี่รับรองไม่ผิดหวังนะครับ อุปกรณ์สีนะครับ สีคนไทยนะครับ อุปกรณ์คนไทยไม่ว่าจะเป็นสี โปร นะครับ ด้านหลัง อะคริลิกโฟนะครับ enamel โฟนะครับ ตัวนี้คุณภาพดีนะ ผมใช้อยู่นะครับ สี tamiya สีมิสเตอร์คัลเลอร์นะครับที่นี่มีให้คุณหมด อุปกรณ์นะครับ ผมชอบร้านนี้อย่างหนึ่งคืออุปกรณ์ไม่จำเป็นต้องเป็นอุปกรณ์ที่ เป็นของโมเดลโดยเฉพาะนะครับจะทำให้เราเห็นว่าเนี่ย บางยี่ห้อเราก็สามารถใช้กับ โมเดลได้นะครับไม่ต้องไปซื้อของแพงที่นี่มีให้คุณขายให้มีคำแนะนำให้คุณแน่นอนนะครับปรึกษาได้ตรงนี้นะครับ เป็นหนึ่ง ใน เรียกว่าไงอ่ะ คอคอโมตัวไทยเนี่ย ชอบมาก นะครับนั่นคือ decal ตัวไทยนะครับมีทุกสเกลเลยนะครับ คุณที่ต้องการแปลงเป็นตัวไทยทั้งหลาย นะครับ หาไม่ผิดหวังแม้แต่นี่ แปลง เอฟ สิบสี่ Top Gun ภาคสอง ก็มีนะครับ สติ๊กเกอร์ของสายสยามสเกลนะครับครับสายเรือสายเรือนี่ พี อี หรือโพเตเอ็ดพวกราวเรือนะครับชุดนี้เป็นหนึ่งต่อ เจ็ดร้อยชุดนี้หนึ่งต่อสามร้อยห้าสิบนะครับได้ชุดแต่งต่างๆของเรือนะครับ นี่ที่บอกนะครับชุดแต่งของไททานิก หนึ่งต่อสองร้อยมาสักครู่นะครับโมตัวนู้น ที่นี่มีนะครับ เต็มๆเลย นี่เป็นบางส่วนของร้าน Model World ที่เรามานำชมนะครับจริงๆแล้วใครต้องการรายละเอียดที่มากกว่านี้แนะนำให้เข้ามาที่ร้านผมอยากให้ดูอย่างหนึ่ง หน้าร้านเนี่ย Model World จะมีข่าวสารเกี่ยวกับชาวโมเดลนะครับอันนี้ก็จะเป็นงานประกวด tamiya นะครับอันเนี้ย เอกลักษณ์ตั้งแต่สมัยผมเด็กๆแล้วผมก็มายืนดูข่าวสารหน้าร้านนี่แหละก่อนเข้าร้านนะครับสำหรับท่านที่ต้องการมาร้าน Model World ร้าน Model World อยู่ที่ไหนร้าน Model World อยู่ที่สนามเป้านะครับสนามเป้าเนี่ยอยู่จากอนุสาวรีย์มาหนึ่งป้ายรถเมล์สำหรับท่านที่จะมารถเมล์นะ หรือถ้าท่านจะมารถไฟฟ้านะครับ บี ที เอส ลงสถานีสนามเป้าเดินมานะครับผ่านหน้าช่องห้ามาผ่านปั๊มปตทมาร้านอยู่ข้างๆอยู่ในร้าน พี เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ ก็คือร้านสวัสดิการกองทัพบกนะครับ อยู่ด้านในเดินเข้ามาเลยร้านเปิด สิบเอ็ดโมงถึงทุ่มครึ่ง ตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์หยุดวันจันทร์วันเดียวนะครับวันหยุดนักขัตฤกษ์อาจจะต้องโทรเช็คนิดนึงว่าอาทิตย์อาวันหยุดเนี้ยเปิดหรือเปล่านะครับแต่ส่วนใหญ่เปิดนะครับสำหรับท่านใดที่ซื้อโมเดลไปแล้วแล้วไม่มีเวลาต่อนะครับทางร้านเขาก็มีบริการรับต่อนะครับลอง มาคุยกับทางร้านได้นะครับ ช่องทางการติดต่อของร้าน Model World นะครับ ไลน์ แอดเพจ Facebook เบอร์โทรศัพท์อ่า Lazada และ Shopee ด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอขอบคุณร้าน Model World ที่ให้เรามาถ่ายทำกัน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Dreamcraft Channel ครั้งต่อไปเราจะมีอะไร อย่าลืมติดตามกันครับ ครั้งนี้ผมนะบอยอาตมา ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ดูคลิปพวกเราจนจบนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากทาง DreamCraft Channel ก่อนใคร ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ และสามารถติดตามข่าวสารอัปเดตข่าวสารใหม่ๆก่อนใครได้ที่เพจ Facebook DreamCraft ตามนี้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ